พูดถึงมาแตว
เออออกชื่อด้วยเพราะว่าชื่นชม
แล้วไปถึงแล้วมัน ในโพสต์มีคำไหนที่เรา เดี๋ยวให้ดูเลยนะ
อันอันนี้ได้ไหมโชว์ไม่ได้หรือเปล่า
อ่าเป็นข้อความได้อยู่ เนี่ย ผมก็แค่เพียงคำว่าเธอช่วงนี้ทำไมคลิปน้องมาแตวคือเด้งมาเห็นบ่อยแท้โอ้ยมาแตวลูก
เออ
มันมีคำไหน ที่กระทบถึงน้องน้องลูกฉันเองมันมีคำไหน มันมีคำไหนฉันก็เลยสายตรงไปหาแม่น้องมาแตวเมื่อเช้า แม่ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแม่นะ แม่ตึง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 แม่ก็แม่ก็แม่ไม่เป็นอะไรแต่ว่าแม่ก็แค่สงสัยว่ามันมันไปมันมันมันโยงมันยังไงใครเป็นคนจุดประเด็นใครทำอะไรยังไงนะแม่
มันคือโยงได้แบบนั้น
ใช่แม่คือแม่แกไม่รู้เรื่องแม่แกเป็นแฟนคลับผมคือส่วนตัวแม่แม่น้องมาแตวติดตามผมใน TikTok อยู่แล้วอันนี้คือคุยคุยกันมือมือถือเมื่อเช้านี้ แล้วความหมายน่ะ อยู่ดีๆมันเป็นเป็นเป็นโยงเป็นใยโยงเป็นใยมาแบบเนี้ยมาหาเพื่อนฟินแลนด์ว่าเพื่อนฟินแลนด์นี่ไป อ่าบูลลี่น้องมาแตวฉันก็ใช่ไปบูลลี่น้องมาแตวหม่องใดวะถ้าที่ฉันกับเป็นการชื่นชมน้องเหมือนน้องลินท่าคอนยางอย่างเงี้ยเออมันก็คือเป็นเป็นเป็นบุคคลที่สังคมอ่าเอ็นดูแฟนคลับเอ็นดู ถ้าเราไม่ชอบเราจะพูดถึงทำไมถูกไหม เออทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นโยงมาแบบนี้ผมก็เลยโทรหาแม่น้องมาแต่ว่าแม่ผมอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่นะแม่อ๋อแม่เข้าใจเลยลูกไอ้คุณบิ๊กเออ แล้วก็พอแชทปุ๊บ พอแชทที่แต่ว่าแชทอื่นไม่ไม่ได้ให้ดูเนาะแคปคำว่า support ครับผมแล้วก็แม่แม่น้องมาแตวก็เลยบอกว่า ม้าหมวยเลยบอกว่ามาม้าหมวยเลยบอกว่า ชวนน้องมาแตวขึ้นไปร้องเพลงหน่อยสิน้องมาแตวชอบร้องเพลงนะ เออ
ชอบพี่เบิร์ด
ฉันเลยว่าเอ้าก็นี่ไงวงเรามีโชว์พี่เบิร์ดพอดีนี่ไงแฟนจ๋า
ใช่
อ่ามาแตวน่าจะชอบมาก แล้วไปเดือดมันไปเดือดร้อนตัวคนอื่นผมก็เลยงงว่าทำทำไมเสร็จดิเฮ็ดเฮ็ดหยัง แพ้แล้วอย่าพานมันไม่ตัดสินคดีไม่ตัดสินเลย เอา คดีเธอน่ะกับฉันน่ะมาเดียว มาเดี่ยวเธอนี่เป็นคนแพ้แล้วพานนะ
พี่ต้นน้ำแล้ว
ฉันพูดอันนี้ฉันพูดถึงมาเดี่ยวนะคือมาเดี่ยวนี่ รู้ตัวจะแพ้ใช่ไหมมาเดี่ยว
ไม่แพ้ก็ชนะ
ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการอย่าฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง
เออเห็นไหมล่ะ
นั่นไงคือมาเดี่ยวอ่ะมาเดี่ยวมาเดี่ยวนะมาเดี่ยวทยาไรเพซิลเนี่ยคือรู้ตัวว่าจะแพ้ฉันก็พยายามหาเรื่องราวมาให้ฉันดูไม่ดีคือสังคมเขาก็มีสมองมีตามีหูมัน คือเอาคือผมไม่มีคือในในสังคมเนี่ยใครไม่มีศัตรูแหม คือศัตรูคือไม่มีไม่ไม่มีของแท้ไม่มีของแน่นอนไม่มีของยืนศัตรูกลายเป็นมิตรได้เพราะแล้วเราอย่าสร้างศัตรูเราสร้างมิตรเถอะเรามารักกันเถอะอย่าทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวทำตัวเองให้มันน่ารักแบบ จังไหนดีอ่ะเอาเบอร์ดูโทรไปหาดู เอาเบอร์มาโทรหามาเดียวบอยจะสอนเทคนิคนี้เทคนิคสูตรขั้นพื้นฐานทำยังไงให้คนรัก โพสต์อย่างไรให้คนรัก
ช่วยด้วย
<laughs> โพสต์อย่างไรให้คนเมตตา วาง
เออ
กูให้หนังสือหนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือให้กับอินฟูที่กำลังจะสร้างตัวตนทำอย่างไรปฏิบัติพฤติปฏิบัติพฤติอะไรนะ
ปฏิบัติตัวพฤติกรรม
ปฏิบัติตัว
กลยุทธ์เหรอ
กลยุทธ์ปฏิบัติตัวยังไงให้คนเมตตาขั้นพื้นฐานคือไม่ต้องมีก็ได้แต่ยังต้องรู้ว่า คือทำยังไงให้คนไม่สั่งนะแม่ อย่าเพิ่มความสั่งของคนหมู่มวลประชาชนได้ไหมแล้วอย่ามาหาอะไรแบบอย่ามาหาชัยสันแล้ว ชางอะไรเอาอะไรสรุปง่ายคือ ทัวร์มาแบบจากคนอื่นไม่ได้มาจากเราเพราะถ้ามันจะมามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอโพสตั้งแต่ตอนเที่ยงตอนบ่าย
อืม อืม
ไม่บอกแล้วมันทำไมถึงเงียบทั้งคืนแล้วไปอยู่ดีไปผูกวันรุ่งขึ้น เพราะมันมีคนจงใจทำโยงไปทั่วไปทีบทั่วทิพทั่วแดน แฮมบอสัน ก็เลยงงแบบงงแบบงงแบบอีหลีนะแม่พี่น้องงงแบบอีหลีจังสินะ แล้ว สุดท้ายแล้วมาเตล ก็คือคนรักมากขึ้นแล้ว เอฟ ซี ผมอ่ะไม่รู้จักมาเตลเยอะมากเลยนะ ผมโพสต์มาเนี้ยเขายังเขายังงงอะไรคือมาเตลกลับกลายเป็นว่ามาเตลมีคนรู้จักมากขึ้นมีคนรักมากขึ้นงานรีวิวก็เข้าเป็นสิบสิบงาน
เลิศ เฮ้ยไม่ก็อันนี้ไม่ได้ตั้ง
อันนี้มาธรรมชาติ
อะไรนะธรรมชาติ
งานรีวิวผู้ใหญ่ฟินแลนด์กับมาเตลเข้าคู่กันมาเที่ยวไหนงานแรก
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เลิศเห็นไหมล่ะ
ลูกค้าจ้างไลฟ์สดคู่กัน
จริงๆมาแต่เขาทำเขามี TikTok ของเขาอยู่แล้วเขาทำคลิปมาตั้งนานแล้ว
ใช่ ถูก แมน
แม่เขาพาเขาถ่ายคลิป อยู่แล้ว
อืม
น้องมาแตวเอ้ยเป็นน่าจะเป็นเป็นพี่ไหมเป็นเป็นโตแล้ว
เป็นพี่แต่ว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแบบเป็นฉายาคือใช่
เป็นเด็กโต แต่เขาน่ารักเขาเป็นเป็น
น้องมาแตว
เป็นเออเป็นน้องมาแตวน่ารัก
เดี๋ยวจะเรียกวันนี้จะเรียกขึ้นกล้องนะครับจะเรียกมาแตวขึ้นกล้องนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันท่าน คือส่วนตัวอย่างที่บอกว่าไม่มีปัญหากับใครนะครับแม้กระทั่งวันนี้ผมกับมามามามีหมวยอ่ะคือแม่ของมาแตวอ่ะเขาก็เข้าใจดีว่าโอเครู้เรื่องราวแล้วเจตนาเราไม่ใช่อย่างนั้น แต่มีคนพยายามยัดเยียด ที่มันไม่ใช่เจตนาเราหมายถึงว่ายัดเยียดความ กูกูว่าได้ไปมีเรื่องกับเขา กูเป็น เอฟ ซี เขากูสอนเขากันว่ากูมีความสูงในการเมืองเขาแล้วทำไมต้องไปหาเรื่องให้เขาแต่มันมีคนยัดเยียดเจตนานี้ให้ผมซึ่งผมก็แสดงชัดเจนถึงจุดยืนเจตนารมณ์ในการคิดแนวคิดผมว่า ถ้าผมต้องการทำอะทำแล้วผมได้อะไรหนึ่งผมต้องการทำให้คนมาด่าผมหรอ แล้วผมจะ วงเออตอนพิมพ์อะคิดอยู่ว่าจะด่ามากไหมก็ด่ามากจริงเพราะอะไรเราเลยตบท้ายว่าโอ้ยลูก โอ้ยลูกเนี่ยคือ คือเอ็นดูนะถ้าไม่ใช่โอ้ยกูสร้างอันนั้นคือไม่ใช่ว้ายไม่อยากเห็นไม่ใช่อันนี้คือโอ้ย โอ้ยลูกมันเห็นโมเน่โมเน่โอ้ยลูกเห็นแต่โมเน่ตื่นมาเห็นแต่โมเน่เนาะโอ้ยลูก นึกออกปะ มาเดี๋ยวเนี่ยนิสัยไม่ดีนะแพ้แล้วผ่านนะขนาดไม่ได้ติดมันยังไม่ตัดสินแล้วว่าใครเล่นเกมแพ้ชนะนี่รู้ตีรู้เธอรู้ตัวเองใช่เปล่าเนี่ยเธอรู้ชะตากรรมตัวเองเธอก็เลยตีโพยตีพายไว้ก่อนชีวิตคือรสชาติเอ้ยไม่ใช่รสชาติคือชีวิต เอออันเดียว
คนรักมาแตวเยอะมากใช่
ใช่
น้องน่ารัก
ผมจะดึงวันนี้เดี๋ยวจะ ค้นหามาแต่ยังไง อ่า
เราจะวิดีโออันนี้ไหมของ
เราจะกดไปหามาแตวยังไง
มาเตล เขาบอกว่ามาเตลไลฟ์สดอยู่
อ๋อตอนนี้ใช่ปะ
นั่นแหละมัน ใช่เพราะตอนนี้มาแตวไลฟ์สดรอแล้วกดตรงไหน
เออเราติดตามแล้วหรือยัง
กดตรงไหน
แป๊บนึง
เพราะปกติฉันเคยดึงดึงแต่คนขึ้นตรงนี้
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
เออ หรือว่าเขาดึงเราได้ปะ
แป๊บนึงนะ
เออกดกดให้หน่อยทีมงานดึงมาแตวขึ้นให้แล้วก็มามี่หมวย มามี่หมวยน่ารักมากนางเป็น
อ่ะไป
เอฟ ซี ฉันคือแบบว่านางติดตามตลอดนางดู TikTok ตลอดแล้วนางบอกว่านางแค่สับสนว่า คือมันมีคนโยงพานะแอบนิดนึงมีอาจจะพานางแบบก็คิดว่าทำไมถึงมีมาแตวเข้าไปเกี่ยวข้องสินะแต่เจตนาเราคือเราไม่ได้บอกว่ามาแตวเป็นยังไงแต่เรา เราอิงความน่ารักของมาแตว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่อาจจะมีคนมองอาจจะมีคนว่าเราพูดอาจจะว่าแถก็ได้นะ
อ่า
มันเป็นไปได้หมดแหละแต่สุดท้ายแล้ว
คิดได้
มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็คิดเอาเอง
แต่วันนี้เดี๋ยวมามาทำความรู้จักกับมาแตวด้วยกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้จักน้องมาแตวนะก็เดี๋ยว
เป็นเป็นไลฟ์แรก อืม
มาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเพราะก็เป็นครั้งแรกที่ที่บอสจะได้คุยกับ น้องมาแตวแบบ
อืม
โต้ตอบกันถูกไหมครับเพราะว่าเพราะว่ารอบ
แขกรับเชิญ
เพราะว่าเมื่อกี้จะเป็นคุยกับมาม้า ยังไม่ได้คุยกับน้องโดยตรง
อ่าช่องน้องชื่อมาแตวจัดให้
อ่า
มันกดตรงไหน อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วเออ มาแตวเชิญไปละอืม มาแตวจัดให้
สวัสดี
สวัสดีครับพี่บิ๊ก
ค่ะ
พี่บิ๊กเหมือนพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์เลยครับ
สวัสดีครับ อะไรนะฮะ
อาจารย์พูดใหม่ดิ
พี่บิ๊กเหมือนพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์เลยครับ
ว้า
เหมือนพี่ลิกเดอะสตาร์
ว
ครับ
ขอบัญชีหน่อยจะโอนติ๊บไปให้
กลัวมาก
จริงๆแล้วเขาก็
หล่อไหมพี่
หล่อครับ
เขาก็ดูคนหลอกออกอยู่นะเนี่ย
เออ
สวัสดีครับมาแตวเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเนาะอันนี้พี่พี่มาแตวอายุเท่าไหร่นะ
สองเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดเป็นพี่นะ
เออ เออ
ผมเป็นน้องนะเนี่ย
พี่มาแตว
โอเคครับ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามาแตวมาแตวเอ่อต้องบอกก่อนว่ามาแตวยี่สิบเจ็ดแต่ว่าถ้าเป็นออทิสติกอะเขาก็จะเหมือนเอ่อเหมือนน้องอายุสิบกว่า
ผมเป็นน้อง ครับ
อ่า
ก็ได้ไงคือเราเรารู้แล้วว่าแบบถึงอายุเยอะแต่ว่าความน่ารักของเขามันเป็นเหมือนวัยใสตลอดเวลา
ค่ะ ใช
ซึ่งคนก็เรียกน้องมาแตวบางคนอายุอายุน้อยกว่าแต่ก็เรียกน้องมาแตวเพราะว่าคือ
่
ความน่ารัก
มันติดมันติดชื่อนี้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
สวัสดีคนดูหนึ่งหมื่นแปดพันคนด้วยนะคะเอ
อ่
สวัสดีครั
อ
า
บสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
มาแตวยังไงก็ พี่มาแตวยังไงก็วันนี้เรารู้จักกันนะผมชื่อบิ๊กนะ
ขอบคุณครับ ครับพี่บิ๊ก
เคยเห็นไหมเคยเห็นเคยเห็นผมในโซเชียลบ้างไหมเคยเห็นผ่านไหมหรือไม่เคยเห็นเลย
มาแตวเคยเห็นพี่เขาไหม
อ๋อยังครับ
มาม่าเป็น เอฟซี
ยังไม่
ขอบคุณครับ
แต่มาแตวอ่ะเขายังไม่เคยเห็น
ขอบคุณครับ
แต่มาม่าคืออยู่แล้วเนาะติดตามอยู่แล้ว
มาม่าติดตามมาม่าติดตามคุณบิ๊กอยู่แล้วค่ะติดตามมาอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
มาแตวชอบร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
มาแตวรู้ไหมว่าผมเนี่ยมีคอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ตของตัวเองนะมีงานคอนเสิร์ตทุกวันนะ
มาแต่อย่าร้องเพลงไหม
มาแตวอยากมาขึ้นเวทีไหมแบบคอนเสิร์ต
อยากครับ
เอ
จริงๆแล้วเรามีโชว์พี่เบิร์ดด้วย
มาแต่อยากร้องเพลงอะไร
ใช่ครับ
มาแตวอยากร้องเพลงอะไร
เอออยากร้องเพลงเร็วก็คือ Love You Too Much ครับแล้วก็เ
เอ
อ๋อ
พลงที่สองเป็น
อเพลงพี่เบิร์ดเพลงพี่เบิร์ด
จังหวะหัวใจครับ
จากหัวใจของพี่บิ๊กอ่ะแล้วเพลงตัวเองอ่ะ
อยากดูพี่เบิร์ดครับ
เออ
อ๋อได้ วงโตเกียวมิวสิกเนาะอันนี้มีวงดนตรีเป็นโตเกียวมิวสิกเรามีโชว์ใหญ่มากชื่อว่าโชว์แฟนจ๋าของพี่เบิร์ดอยากเปิดให้เบิ้งได้ปะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราก็มีโชว์พี่เบิร์ดเหมือนกันแต่ว่ามาแต่อยากร้องเพลงอะไรนะเริ่มเริ่มอะไรนะ
Loving You Too Much
Loving You Too Loving You
ใช่ไหม
Too Much บอก
Loving You Too Much แฟนจ๋าก็ได้จริงๆจริงๆเอ่อ
ขอบคุณครับ
มาแตวเขาร้องเพลงได้เยอะมากค่ะร้องเพลงศิลปินแบบยุคเก้าสิบได้เกือบทุกคน
อืม
เอออุ๊ย
อืม
ได้เกือบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะสิ้นเดือนนี้มีคอนเสิร์ตที่กรุงเทพมาแต่จะได้มาขึ้นเวทีแน่นอน
ค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมนี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้จะให้ดูกันอ่านก่อน
อ่า
เพลงแฟนจ๋าเพลงแฟนจ๋า
อ่าครับ
พี่บิ๊กทำไง
อ่า
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ ขอบคุณครับ
อลังการมาก อลังการมาก
เนี่ยมาเราได้มาขึ้นเวทีอย่างนี้นะอันนี้เวทีใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยนะ
ครับ
เคยขึ้นไหมคะ
เคยขึ้น
ได้ไหม
ตื่นเต้นครับ
เวทีใหญ่แบบนี้ยัง มาแตวเคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ยัง
ขอบคุณครับ ครับ
อะไรนะคะ
เคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้หรือยังครับ เคยขึ้นเวที
เคยแล้วค่ะ
เคยแล้วครับ
ใหญ่ขนาดนี้
เคยแล้วค่ะ
แบบ แบบสไตล์ลูกทุ่งหมอลำเคยขึ้นยัง
หมอลำลูกทุ่งยังค่ะไปแบบสไตล์แบบร็อกป๊อปร็อกอะไรอย่างเงี้ยเคยค่ะ
แต่อันนี้คือเป็นสไตล์ลูกทุ่งหมอลำครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาแตวต้องไปต้องไปฝึกเพลงหมอลำลูกทุ่งไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันมีหลายเพลงอยู่นะสไตล์แบบลูกทุ่งแบบออกแบบมีภาษาอีสานผสมไปอ่ะของพี่เบิร์ดอ่ะ
ใช
สวัสดีครับนะ
่
อืม
ครับพี่มาแตวขอบคุณครับ
คุณเอ่อ
น้องไม่ลังเลเลยเขาบอกว่าไม่ลังเลเลยจะไปอย่างเดียว
คุณบิ๊ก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 อยากให้อยากให้มาแตวเอ่อร้องเพลงเอ่อหมอลำลูกทุ่งไหมคะให้ฝึกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
ใช่เดี๋ยวจะให้ลองอย่างน้อยก็แบบสักเพลงก็ดีนะลูกทุ่งหมอลำอ่ะสไตล์แบบออกลูกทุ่งหมอลำนิดๆอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่าแล้วมาแตวก็ต้องแกะเพลง เขาแกะเพลงเป็นค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับพี่บิ๊กกินข้าวยังครับ
เพลงไหนที่โปรดปรานมากที่สุดครับคุณแกว กินแล้วครับผมกินข้าวกินยังข้าวราดแกงกินข้าวราดแกง
อ๋อ
พี่บิ๊กหล่อไหม
หล่อครับ
อันนี้เป็นน้องนะอันนี้ยี่สิบห้านะอันนี้เป็นน้องบิ๊กนะนี่
ของ ครับ ส่วนผมกินโจ๊กกับเวย์โปรตีนครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เอาวันนี้เห็นว่าไปไปฟิตเนสมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ
ฟิตเนสทุกวันไหมื
ม
ทุกวันแล้วก็มีไปวิ่งบ้างแล้วก็
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำแล้วก็มีไปวิ่งที่สวนนั่งรถเมล์ไปครับผม
เขาชอบนั่งรถเมล์
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้เขาไปไหนเองได้แล้ว
แม่คนเดียวคนเดียวคนเดียวเลยเหรอแม่
ไปคนเดียวค่ะแม่นะแม่ไม่ได้กระแถแล้วแม่ไม่ได้นั่งรถเมล์นานมากเขาชอบนั่งรถเมล์ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเขาก็จะแบบว่าเอ่อนอกจากบางทีไปไหนไกลมากๆแล้วขี้เกียจกะว่ามาม่าขับรถมารับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ อ่า
อืมแต่ก็ไปไหนเองค่ะไปนั่ง บี ที เอส เอง เอ็ม อาร์ ที เองขึ้นรถเมล์เองอะไรอย่างเงี้ยเออเขาชอบค่ะ
ดูแลตัวเองได้
ขอบคุณครับ
อืม
มาเตาชวนนะชวน
ชวนพี่บิ๊กออกกำลังกายลูก
ครับ
บางทีมาบอกไม่
อยากเข้าฟิตเนสบ้างอยากแบบมีหุ่นซิกแพคอะไรอย่างงี้แต่ว่าเวลานอนยังไม่มีเลยฮะ
แต่หุ่นดีอยู่แล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
วันนี้อยู่ไหนคะ
ได้มาแน่นอน ได้มาคอนเสิร์ตโตเกียวแน่นอน
อ่า
ครับผ ม
มีคนถามค่ะ มีคนถามว่าเออเออเมื่อไหร่จะได้
ใช่แม่
ขอบคุณครับ
แบบว่าเจอกันไลฟ์ก็เลยมีแจ้งไปว่าวันที่สิบห้ายี่สิบ สองวัน
หน้าก็มีหรอ
บ้านพี่เฟิร์นนะคะ
หน้าคิวใครอ่ะ เอาพี่ฝึกยี่สิบใช่ป่ะแม่
สิบห้ากับยี่สิบค่ะ เขาแจ้งมาตะกี้
โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเนาะแม่เนาะได้เจอกันแน่นอน
ใช
ขอบคุณ
่
ในไลฟ์สด
ครับ
อุ้ยทำไมงานมันเข้าเร็วจังอ่ะแม่
เพราะว่าหลายคนถามว่าไม่ได้เจอกันหรอไม่ได้เจอตัวจริงเขาเข้าใจว่าวันนี้เราจะเจอตัวจริงกันก็เลยบอกว่า
วันนี้คือซ้อม
วันนี้ไม่ได้เจอตัวจริงนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่า
วันนี้ซ้อมเจอใช่ไหมครับวันนี้ซ้อมเจอ
วันนี้คิวด่วนค่ะคิวด่วน
วันนี้ซ้อมเจอ
ขอบคุณครับ
วันนี้ซ้อมเจอแต่ว่าจะเจอจริงตอนที่สิบห้ากันนะคะทุกคน
แต่ว่าจะได้เจอกัน ใช่ พี่น้องเห็นบอลหลังมือนี่งานเขางานงานคู่เข้าแล้วนะเนี่ย
ว่าพี่เฟิร์นจัดสรรอีกแล้ว
นอกจากมีงานคู่บิ๊กเบสก็มีงานคู่ อ่ามาแตวกับเพื่อนพี่แดงด้วยนะฮะ เอ็ม บี บ้านเออ่าอย่างก่อนงาน เอ็ม บี งานคู่ มาแตวโชว์หนึ่งผลงานเพลงเดี๋ยว
เอ็มบีเคอย่างเงี้ยเหรอคะ เอ็ม บี เออเออชื่อดีนะคะ เอ็ม บี อุ้ยหน้าตาหน้าตาแบบว่าตีตีเหมือนกันเลยอ่ะ
เออ
<laughs> แต่จมูกผมอาจจะไม่สู้มาแต่นะจมูกจมูกแมน
อ่ะแล้วตอนนี้คุณบิ๊กอยู่ไหนคะ
ขอบคุณครับ
ผมอยู่อ่าโคราชครับ
อ๋อไปงานที่โคราชเหรอคะ
ใช่วันนี้มีงานที่โคราชขึ้นคอนเสิร์ตก็เลย
อ๋อ
ครับ
มาแวะที่พักแล้ววันนี้ก็จะมีแบบขายโครงขายของด้วย
อ๋อ
อืม
ขายอะไรบ้างครับ
ขายอะไรบ้างคะป้าแตวถาม
วันนี้เหรอเดี๋ยววันนี้จะขายสินค้าแบบเป็นแบบเกี่ยวกับวิตามิน
เอ
ขอบคุณ
อ่
อ
ครับ
วิตามินชื่อดัง
า
เสริมค่ะ
อ่า
อาหารเสริมชื่อดัง
เออตอนที่ตอนที่ไลฟ์กับเอ่อบีบี
ซึ่งมาขายกับเรารอบก่อนก็คือแบบยอดแตกเป็นล้าน
ตอนที่ไลฟ์เอ่อบีบีกับคุณเบสที่เป็นผ้าห่ม อ๋อเอ่อวันที่ไลฟ์ผ้าห่มอะค่ะม้าหมวยก็เข้าไป
ขอบคุณครับ
ม้าหมวยก็เข้าไปค่ะ
รอรอยี่สิบห้านี้นะคะ
อ๋อได้ได้ดูใช่ไหมฮะ
รอ อะไรนะคะไม่ใช่ยี่ห้าค่ะสิบห้านะคะทุกคนหมายถึงว่าเออตะกี้ยังมีคนถามเข้ามาเยอะมา
ได้ดู
จะได้เจอตัวจริงกันคือวันที่สิบห้านะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ใช่ยี่ห้านะคะสิบห้าค่ะ แต่ว่าแต่ว่าคุณเฟิร์มทักไปหา
อืม โอเค
ทักไปหาคุณคุณบิ๊กหรือยังคะ
ถ้ามาแล้วครับผมน่าจะเดี๋ยวรอสรุปกันคืนนี้แหละ
ทางทางทางแม่เฟิร์ม อา
รอรอ่สรุปรอ
โอ
เอฟ ซีโตเกียวมิวสิกนะครับติดตามแล้ว
สรุปแม่ โอเค แม่ขอบคุณหมามีแล้วก็มาแตวด้วยนะคะในวันนี้ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากผลงานก่อนที่ว่าติดตามช่องทางอะไรนะติดตามช่องไหน
ขอบคุณครับ
อ่าติดตามช่องทาง TikTok นะคะทุกคนค่ะเอ่อเอ่อมาม่าต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้มันเป็นอะไรที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะเออบางอย่างอ่ะมันคือมันเหมือน สิ่งที่โลกดึงดูดเข้ามาเนอะเราเรียกว่าพรหมลิขิตหรือโลกดึงดูดบางทีอะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเป็นอะไรบางทีมันก็เป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็มาก็งงๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ได้รับการแบบเอ่อ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซีที่ทักเข้ามาเนี่ยแบบทำคลิปทักเข้ามาน่ารักมากๆแล้วเสียก็มาจากทางของทางคุณคุณบิ๊กนะคะซึ่งน่ารักมากทุกคน
ขอบคุณครับ
ทุกคนน่ารักนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่คนเรามันได้มีสิ่งดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเราคิดว่าอะไรที่ดีๆมันจะดึงดูดเข้ามาด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณสำหรับการ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
support สำหรับทาง เอฟ ซี ของทางคุณบิ๊กด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ของน้องมาแตวกับม้าหมวยด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นการ
ขอบคุณครับ
warm นะคะที่ในการเจอกันทักทาย the first time กันนะคะแล้วก็เอ่อเร็วๆนี้เราจะเจอกันตัวจริงๆนะคะก็จะให้น้องมาแตวอาจจะได้ร้องเพลงเต้นกับทางคุณบอสบิ๊กนะคะก็ทุกคนมาดูความน่ารักของน้องมาแตวกับกับพี่บิ๊กนะคะ
ขอบคุณครับ ครับพี่บิ๊กนะครับ
นะคะค่ะ
เดี๋ยวจะต้องจะต้องดิวเรื่องเพลงให้น้องจะได้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
จะได้แบบว่าส่งเพลงไปน้องจะได้ซ้อมรอแบบดนตรีที่นี่ซ้อมเพลงรอวันมาจริงได้ร้องเลย
ๆได้ได้ค่ะได้ค่ะ ได้เพราะว่าน้องก็จะได้มีเวลาแกะเพลง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมามีแล้วก็ขอบคุณพี่มาแต่ด้วยนะที่แบบโอเคได้แบบ
ขอบคุณครับ
เวลาที่ต้องเจอกันแล้ว
ได้
จากที่ไม่ได้เจอกันก็มีอะไรเหวี่ยงมาได้เจอกัน
ใช่ถูกทุกอย่างมันมีสิ่งแรงดึงดูดด้วยกัน
ขอบคุณครับ
ก็เลยงง
อยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่
แม่เฟิร์นแม่เฟิร์นเข้ามาดูนี่แม่เฟิร์น
อ่า
แม่เฟิร์นสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
แม่เฟิร์นสวัสดีครับ
แม่เฟิร์นสวัสดีค่ะ
แม่เฟิร์นขอสิบคิว
เมื่อกี้คน
ขอบคุณครับ
ได้ไหม
คนของแม่เฟิร์นแจ้งมาวันที่สิบห้ากับวันที่
แม่เฟิร์นของานคู่สิบคิวได้ไหม
สิบ
<laughs> วะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วควรจะควรจะเป็นงานคู่สิบคิวใช่ค่ะคุณบิ๊ก
ขอบคุณครับ
มาเจ้า
มาตอดังแล้วลูกขอบคุณครับ
ใช่ แม้มาแรงขนาดนี้กระแสเรตติ้งดีขนาดนี้เนาะพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเอ๊ะวิกฤตให้โอกาส
คิดโอกาสให้เป็นที่วิกฤตให้เป็นโอกาส
ผมขออนุญาตให้คุณแม่แบบพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบห้ายี่สิบเนาะเดี๋ยวดูกันเนาะ
ได้ค่ะดูแลสุขภาพนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะค
ดูดูแลสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณมาแต่
ะ
ครับบ๊าย
ขอบคุณครับขอบคุณ
บ๊ายบา
บาย
นะครับ
ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมเอากดยังไงอ่ะ
ค่ะ
กดจังไหนจังไหน
อ่ะกดกันก็ไม่เป็น
ขอบคุณครับ
<laughs> มามาต้องเป็นคนกดออกปะ มามาต้องเป็นคนกดออกใช่ไหมคะทุกคน
ขอบคุณครับ
ให้มามากดออกให้หน่อยได้ไหม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะมามากำลังคิดว่ามามากดออกยังไงอ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไม่งั้น มามา ขายของกับพวกหนูนะคะ
อืม อะไรนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดออกยังไงอ่ะทุกคนส่งสอนเดี๋ยวนะหมามาลืมว่ากดออกยังไง อืม
มันจะตัดอะไรนะ อะไรมันจะตัดนะ
ตัดการเชื่อมต่อ
เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้มันลุ้นนะคะ ว่า เราจะได้พักหรือเปล่านะคะ
ออกมองใด
มาลุ้นกันนะคะ
เช็คน้ำได้กี่เนี่ยพี่เพิ่งมากินอะไร
<laughs>
แซ่บ
ขอบคุณคร
ดีคะยังไง
ับ
ไง
ไม่ใช่
เออ
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
อืม
ทำไงพี่ช่วยด้วย
ใครพอบอกได้บ้างคะหมามาก็กดออกไม่เป็น
ขอบคุณครับ
ค่ะเรามาลุ้นกันนะคะในช่วงนี้นะคะ
มาตาใจเย็นขึ้นน่ารักมากครับขอบคุณครับ
มามากดยุติการ บอกครับมามากด มามากดตรงไอ้ตรงตัวเองแล้วกดเป็นยุติการเชื่อม
กดรูปไหนนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มาม้ากับน้องมาแตวจะได้พักหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้เราเชิญเชิญเขาเข้ามา
เอาละค่ะ
ได้ไหมเอ่ย
กดรูปโปรไฟล์เหรอคะ
กดตรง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 กล้องตัวเองอะครับใช่ไหม ตรงกล้องผมก็ได้ตรงตรงรูปผมก็ได้ตรงคลิปผมอะ
กดกล้องเหรอคะ
อย่าเพิ่งไป
กดหน้าผมแล้วก็มันจะมีที่แบบเด้งออกบายบายบึ๊บเห็นไหม
ได้ไหมคะมาม้าค่ะ
กดหน้า
ไม่ต้องพักแล้วค่ะตอนนี้มาม้าไม่ได้นอนแล้วนะคะ
โทรสิ
มาม้าจะอยู่ด้วยกันจะจบไลฟ์นะคะตอนนี้
เดี๋ยวนะมันไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เอ
เดี๋ยวนะคะ
อ
พี่บวยกดตรงไหน
ทุกคนทุกคน
ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ใครก็ได้ช่วยบอกที
ทีมงานแม่เฟิร์นนะคะช่วยด้วยค่ะทีมงานแม่เฟิร์น
อ่ะแล้วแล้วทางคุณบิ๊กออก
ตรงนี้ไหม
อ้า
อ๋อ
ขอบคุณครับ
พี่น้องขอความไลน์
มาม้าจะไม่ได้พักไม่ใช่เลยนะ